สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบแปด นะคะ ข้อที่ ห้า เขาถามเด็กๆว่า แปดร้อยสามสิบหก หาร สอง เท่ากับจำนวนใด อันดับแรกหนูจะต้องดูสูตรคูณแม่สองค่ะ และหนูจะต้องหารจากหลักร้อยก่อน ดูว่า แปด สอง คูณอะไรได้ แปด สอง คูณ สี่ ได้เท่ากับ แปด หนูเติม สี่ ไว้ด้านบนเลข แปด และเติม แปด ไว้ด้านล่างค่ะ จากนั้นลบกัน แปด ลบ แปด ได้ ศูนย์ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ถ้าลบกันแล้วได้ ศูนย์ เนาะ ต่อไปดูหลัก สิบ ค่ะ สาม ในหลัก สิบ ดึงเขาลงมาค่ะ สูตรคูณแม่สองเหมือนเดิมค่ะ สอง คูณอะไรได้ สาม ไม่มี มีแต่ สอง คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ สอง เติม หนึ่ง ไว้บนเลข สาม และเติม สอง อีก หนึ่ง ครั้งไว้ข้างล่าง จากนั้นก็ลบกันเหมือนเดิมค่ะ สาม ลบ สอง ได้ หนึ่ง ค่ะ ต่อไป หก ในหลักหน่วยดึงเขาลงมาค่ะ จาก หนึ่ง จะเป็น สิบหก แล้วนะคะ ดูสูตรคูณแม่สอง สอง คูณอะไรได้ สิบหก สอง คูณ แปด ได้เท่ากับ สิบหก เติม แปด ไว้บนเลข หก เติม สิบหก อีก หนึ่ง ครั้งข้างล่างลบกันค่ะ สิบหก ลบ สิบหก ได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะได้คำตอบแล้วว่า สี่ร้อยสิบแปด นั่นเองค่ะ ทีนี้เวลาเด็กๆตรวจคำตอบ หนูจะต้องนำตัวหารก็คือ สอง ไปคูณกับ สี่ร้อยสิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งไว้ด้านข้างนะคะ สี่ร้อยสิบแปด คูณ สอง สอง คูณ แปด ได้ สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สาม สอง คูณ สี่ เป็น แปด แปดร้อยสามสิบหก ตรงกันถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ ห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ หาร สี่ ดูสูตรคูณแม่ สี่ ค่ะ ตัวแรกที่ต้องดูคือหลัก ร้อย ห้า สี่ คูณอะไรได้ ห้า ไม่มี มีแต่ สี่ คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ สี่ เติม หนึ่ง ไว้ด้านบน เติม สี่ ไว้ด้านล่าง ลบกันค่ะ ห้า ลบกับ สี่ ได้ หนึ่ง หก ในหลักสิบดึงเขาลงมา จาก หนึ่ง จะเป็น สิบหก สูตรคูณแม่ สี่ สี่ คูณอะไรได้ สิบหก สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก เติม สี่ ไว้บนเลข หก เติม สิบหก อีก หนึ่ง ครั้ง ลบกันเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ สิบหก ลบ สิบหก ได้ ศูนย์ ต่อไป สี่ ในหลักหน่วย ดึงเขาลงมาด้านล่างค่ะ ดูสูตรคูณแม่ สี่ สี่ คูณอะไร ได้ สี่ สี่ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สี่ เติม หนึ่ง ไว้บนเลข สี่ เติม สี่ อีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ลบกัน สี่ ลบ สี่ ได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบจะต้องนำตัวหารก็คือ สี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คูณไว้ด้านข้างนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คูณด้วย สี่ สูตรคูณแม่ สี่ สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ บวกตัวทด หนึ่ง ได้ ห้า ได้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปดูข้อที่ เจ็ด หกร้อยสามสิบเจ็ด หาร เจ็ด เด็กๆดูสูตรคูณแม่ เจ็ด ตัวแรกที่หนูจะต้องดูคือ หลักร้อยก็คือเลข หก เจ็ด คูณอะไรได้ หก ไม่มีค่ะเด็กๆ หนู เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า หก มันน้อยกว่าตัวหาร ข้อนี้จะเป็นวิธีการทำแบบใหม่นะคะ หนูต้องตั้งใจฟัง พอมันไม่มีแล้ว หนูจะต้องเติม ศูนย์ ไว้ด้านบนค่ะ อ่า พอเติม ศูนย์ ไว้ด้านบนแล้วทีนี้ หนูจะพิจารณา พอ หก ไม่มีใช่ไหมคะ ต่อไปหนูจะต้องดู หกสิบสาม ค่ะ เจ็ด คูณอะไรได้ หกสิบสาม ถ้าไม่มีเลือกตัวที่ใกล้เคียง มีใช่ไหมคะ เจ็ด คูณ เก้า ได้เท่ากับ หกสิบสาม หนูจะเติม เก้า ไว้บนเลข สาม แล้วเติม หกสิบสาม อีกหนึ่งครั้งค่ะ หกสิบสาม ลบกับ หกสิบสาม ได้ ศูนย์ ค่ะ ต่อไป เจ็ด ในหลักหน่วยตัวนี้ หนูดึงเขาลงมาข้างล่างค่ะ เจ็ด คูณอะไรได้ เจ็ด เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ เจ็ด หนูจะเติม หนึ่ง บนเลข เจ็ด และเติม เจ็ด ข้างล่างอีกหนึ่งครั้ง เจ็ด ลบ เจ็ด ได้ ศูนย์ ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เวลาเด็กๆตรวจคำตอบหนูจะต้องเอา เจ็ด ไปคูณกับ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ ตั้งคูณด้านข้างนะคะ เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด เก้า คูณ เจ็ด ได้ หกสิบสาม อ่า แสดงว่าถูกต้องค่ะ ข้อนี้คำตอบคือ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปดูข้อ แปด ค่ะ ข้อ แปด เด็กๆ โจทย์เขาบอกว่า เจ็ดร้อยหกสิบแปด หาร แปด หนูต้องดูสูตรคูณแม่ แปด ค่ะ ตัวแรกที่หนูจะต้องดูคือ แปด คูณอะไรได้ เจ็ด เหมือนเดิมไม่มี ถ้าไม่มีหนูจะต้องเติม ศูนย์ ไว้ด้านบน ทีนี้หนูจะพิจารณา ในหลักถัดไปก็คือ แปด คูณอะไรได้ เจ็ดสิบหก ไม่มี มีแต่ แปด คูณ เก้า ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เติม เก้า ไว้ข้างบนเลขหก เติม เจ็ดสิบสอง ไว้ข้างล่าง จากนั้นลบกัน เจ็ดสิบหก ลบ เจ็ดสิบสอง ได้ สี่ ต่อไป แปด ในหลักหน่วย หนูดึงลงมาข้างล่างจาก สี่ จะเป็น สี่สิบแปด แปด คูณอะไรได้ สี่สิบแปด แปด คูณ หก ได้เท่ากับ สี่สิบแปด เติม หก ไว้ด้านบน เติม สี่สิบแปด ไว้ข้างล่าง หนึ่งครั้ง ลบกัน สี่สิบแปด ลบ สี่สิบแปด ได้ ศูนย์ นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ เก้าสิบหก เวลาเด็กๆตรวจคำตอบ หนูจะต้องนำตัวหารก็คือ แปด คูณด้วย เก้าสิบหก ตั้งข้างๆค่ะเด็กๆ แปด คูณ หก ได้ สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สี่ แปด คูณ เก้า เป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง บวก สี่ เป็น เจ็ดสิบหก ตรงกันกับตัวตั้งค่ะ ข้อนี้ เก้าสิบหก ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเฉลยหน้าที่ สิบแปด ค่ะ